ตอนนี้ท่านผู้ชมใจเย็นๆครับ
ก็นั่นหมายถึงว่าแสงอาทิตย์ก็ได้เตะพ่อตาทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าพ่อตานี่ล่อเป้าเองครับเอาจับศอกขวาครับโอ้โหหล่นเลยครับทีเดียวครับ เอาละครับพยายามลุกขึ้นมาครับยังมึนอยู่ครับ ยังมึนอยู่ครับทางด้านของเมืองทรัพย์ครับ อ่า ไปต่อไหวครับไปต่อไหวครับสับศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายศอกขวาครับ และกำปั้นยังไงครับบวกศอกขวาคืนครับเมืองทรัพย์งัดศอกซ้ายมาศอกขวาครับ
เอ๊ะ มันยังไงเนี่ยเอาเอาฟื้นหรือยัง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 อ้าวฟื้นแล้วมึงฟื้นแล้วเอาโดนนับไปแล้วฟื้นแล้วเอา
อืมนั่นแหละครับ ดักแทงด้วยเข่าซ้ายอ้า ยังไงครับ โอ้โห ไปบนเวทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ไม่มีการตัดสินเพราะฝ่ายแดงชกเป็นสมศักดิ์ศรีครับ
ไป